อาจจะมีศรัทธาบ้างไม่มีศรัทธาบ้าง การที่เขาเข้ามาหาเราอย่างน้อยเราบอกเขาเตือนเขา มันเริ่มจากความศรัทธาเริ่มจากความงมงายก่อน และเราค่อยนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าไปแทรกเข้าไปบอก
อันนี้พี่ก็อยากรู้เรื่องบางเรื่องนะเต้ช่วยหน่อย
ได้ครับ พี่อยากรู้เรื่องอะไรครับ
เอาเบื้องต้นก่อนก็ได้
ถ้าดูจากพื้นดวงในตอนปีนี้แล้วกันไพ่ขึ้นเป็นรูปของการที่ไปลุยเจอสถานที่ต่างๆ ไปเจอผู้คน ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเอาชนะทั้งจิตใจ ทั้งตัวเอง ทั้งผู้คนหรือในทีมของตัวเองไพ่ขึ้นว่าอย่าไปกลัว บางอย่างเรากลัวจนเกินไป กลัวว่าแบบเนี้ยมันจะทำไม่ได้ แบบเนี้ยมันไม่ดี แบบนี้มันน่ากลัว แต่ถ้าหากเราไต่ระดับหน้าไปหนึ่งเราลุยไปเลย แต่ถ้าวางแผนจนเกินไปไม่กล้าทำอะไร มันก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆ
ความเป็นดวงหรือว่าความเป็น ชีวิตที่ เราลิขิตหรือว่าถูกลิขิตไว้แล้วเนี่ย เราจะนิยามคำว่าดวงได้ยังไง
คำว่าดวงเนี่ย ถ้าในความหมายของเต้เองอะดวงก็เหมือนกรรม คนอาจจะมองว่าทุกอย่างถูกลิขิตไว้หมดแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนั้น แต่เต้มองว่ามันคือการกระทำของเราที่เราทำจนเป็นนิสัย ส่วนใหญ่แล้วมาจากความคุ้นชินของเขา และมันออกมาทางไพ่
คำว่าดูดวงเนี่ยก็หมายถึง สิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตแล้วมันจะส่งผลอะไรเราในอนาคต
ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
คำว่าเต้พลังใจเนี่ย ทำไมเต้ให้นิยามตัวเองแบบนี้
จริงๆ เรื่องของคำว่าพลังใจเนี่ยมันค่อนข้างกว้างมากๆ อยู่ที่คนมองแล้วก็คนจะเข้าใจแบบไหน ถ้าพลังใจเราพูดเข้าใจแบบบ้านๆอ่ะก็คือกำลังใจ เพราะว่าหนึ่งเต้ดูจากตัวเต้เองว่าทุกวันนี้เต้มีได้เพราะกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคนรอบข้าง ก็เป็นผู้ที่ให้กำลังใจให้เต้มีได้ทุกวันนี้ หรือแม้กระทั่งการที่เต้ศึกษาธรรมะ หรือการที่เต้ศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ต่างๆ มันก็เป็นการเสริมพลังใจเป็นกำลังใจ คือคำว่าพลังใจอ่ะไม่ได้มีแค่ตัวเราคนเดียว เราสร้างแล้วปุ๊บ เราสามารถแบ่งพลังใจให้คนอื่นได้ด้วย
ในความเป็นพลังใจของเต้เนี่ยเวลาเต้ให้ กำลังใจพลังใจต่อคนที่มาดูดวงกับเต้เนี่ย แล้วตัวเราได้อะไรขึ้นมา
ตัวเราก็ได้พลังใจกลับไปครับ เวลาเราให้ของกับใครสักคนน่ะ บางครั้งบางคนถ้าคนอื่นมอง ถ้าคนไม่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ เขาจะมองว่าให้ทำไมคนเนี้ย ให้ไปเพื่ออะไร ให้เราได้อะไร ให้มีแต่เสียตังค์ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเป็นผู้ให้จริงๆอ่ะ เรามีความสุขทางใจอยู่แล้ว ว่าเราได้ให้ มันเป็นการส่งทอดพลังใจเช่นกัน
มันเกิดความคิดเหล่านี้ขึ้นมาได้ไงนะที่เราจะทำในเรื่องพลังใจเนี่ย
ครับ
มันเกิดจุดเปลี่ยนในความคิดของเราตอนไหน ทำไมเราคิดว่า ถึงเวลาละที่เราจะต้องทำเรื่องนี้
ถ้าพูดถึงเรื่องของพลังใจเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีอยู่ในตัวเต้มานานแล้ว แต่การลุกขึ้นมาทำแบบจริงจังอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเป็นจุดเปลี่ยนเยอะเหมือนกันมันเหมือนเป็นคนที่ต้องกล้าเดินอะไรบางอย่างเพราะว่าเดิมทีเต้ก็ทำรายการธรรมะนะทำรายการธรรมะอยู่แล้วแล้ว สิ่งที่ได้ทำตอนนั้นถามว่ามันเป็นพลังใจไหมมันก็เป็นพลังใจนะที่เราได้ถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องราวธรรมะ เต้ก็มาย้อนมองตัวเองว่าจริงๆแล้วเต้ก็มีความสามารถในการที่จะดูดวงได้แต่หลายคนก็มองว่าการดูดวงเนี่ยมัน ไร้สาระบางคนก็มองแบบนี้มันไร้สาระมันงมงายอ่ะ แต่เต้กลับมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การมองอย่างไรและเราจะใช้ควบคู่กับสิ่งที่เรามียังไงอาจจะมีศรัทธาบ้างไม่มีศรัทธาบ้างการที่เขาเข้ามาหาเราอย่างน้อยเราบอกเขาเตือนเขามันเริ่มจากความศรัทธาเริ่มจากความงมงายก่อนและเราค่อยนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าไปแทรกเข้าไปบอก
ก็เท่ากับว่าการดูดวงของเต้เนี่ยเรา ใช้ความรู้ในเรื่องธรรมะที่เราศึกษามาเนี่ย
ครับ
สอดแทรกเข้าไปในการ ให้คำแนะนำหรือให้พลังใจของเขา
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นกุศโลบาย
ใช่ ต้องจับให้ออกครับต้องจับให้ออกว่าเขา ทุกข์ร้อนอะไรยังไงเขาหวั่นไหวกับเรื่องอะไรและเราจะเอาธรรมะไปสอดแทรกเขายังไง
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เต้ทำเนี่ย มันก็วนกลับไปที่การเผยแผ่ธรรมะเหมือนตอนที่ทำรายการธรรมดีได้ดี Easy Life อ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นการเผยแผ่ธรรมในแบบของเต้
ใช่ครับเต้พยายามจะให้คนรู้จักเต้ในอีกรูปแบบหนึ่งแต่เนื้อแท้ของมันก็คือการเผยแผ่พุทธศาสนาจริงๆเต้คิดว่าถ้าหากเต้ทำตรงนี้แล้วคนยอมรับได้อะ ธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาเลย
แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่ง คือเงินที่เราได้เนี่ย มันเป็นการเลี้ยงชีพ แน่นอน
ใช่ครับ
เต้มีการแบ่งส่วนเงินที่ได้จากการดูดวงนี้ยังไง
ถ้าเป็นเรื่องของการดูดวงแบบโดยตรงเลยเต้จะ ดูให้คน เป็นรายครึ่งชั่วโมงมันเกิน 10% ประมาณ100อ่ะ100ก็ทำบุญเต้ก็แยกบัญชีเอาไว้ แต่ว่ามันก็เหมือนเราทำสิ่งที่คิดนะเราทำสิ่งที่ดีอ่ะมัน
ไม่เคยอด
ไม่เคยอดใช่มันก็แปลกดีมันก็แปลกดี
ทุกวันนี้คิดว่าชีวิตเรา ลงตัวหรือยังเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำแค่ไหน
ถ้าพูดถึงความสุขมันมีทุกวันอยู่แล้ว ถามว่ามันยังพอใจยังมันยังไม่ถึงเวลาของมันมากกว่าแต่ให้มันเป็นไปตามแผนที่เราคิดเอาไว้ทุกอย่างมันต้องรอเวลา
อนุโมทนาด้วย
สาธุครับ
การให้คำตักเตือนเมื่อหลงทางผิด ให้สำนึกที่ดีมีความภาคเพียรในการละชั่วทำดี มีสติปัญญาและมีความภาคเพียรในการปฏิบัติตนให้พ้นจากทุกข์ สร้างสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนคนรอบข้างและสังคมต่อไปไม่สิ้นสุด ธรรมทาน